สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับช่อง The Gaming นะครับ ก็รอบนี้เป็นเกมที่ 2 ที่เราจะเล่นกัน ในช่องนี้นะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ภาพอาจจะค้างๆหน่อยนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นที่เน็ตที่บ้านนะครับ อาจจะไม่ดี ก็ตอนนี้เรามาจัดการผู้เล่นก่อนนะครับ ว่าเราจะให้ใครเข้ามาดี จะให้ใครเล่นนะครับ ตอนนี้เราออกมานะครับ ภาพค้างมากเลย มันเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นเกมแรกกันเลยก็แล้วกันนะครับ มันต้องรอโหลดแป๊บหนึ่ง ภาพค้างจริงๆเลยครับ ต้องขออภัยด้วย ฉะนั้นเราเริ่มมาเลยนะครับ เมอร์เทนส่งมาดีมาเรีย อุ๊ย ทันนะครับ แต่ก็เสียบอล มาครับ แย่งได้แล้ว คิรุอิโมบิเล่ส่งมาให้เมอร์เทน เมอร์เทนเสียบอลแล้ว เขาไปสไลด์กลับมาได้ครับ ฟูฟาน่าเสียบอลแต่ยังเอากลับมาได้เนาะ นี่ตัวเราเป็นสีเป็นทีมเราเล่นทั้งทีมเลยนะครับ ก็คือตัวสีฟ้าเป็นเขียวๆม่วงๆนะครับ แล้วก็กางเกงสีม่วง นี่เราทุ่มมานะครับ โอบามายัง ขออภัยด้วยนะครับ ทนกับภาพค้างหน่อย เสียบอลไปแล้ว คันเซโลยังเตะกลับมา แต่ก็ยังติด มาหาเดียโลนะครับ เลี้ยงมาแล้ว เราต้องรีบแย่งนะครับ ไม่เป็นไร ตอนนี้เขาเปิดกลับมาก่อน มิลินโควิชซาวิชย้อนมา เวอร์จิลฟันไดโอ้ อิโมเลี้ยงแล้วครับ ส่งมา เมอร์เทน สวยจริงๆครับประตูนี้ เรามาดูกันนะครับ มาดู replay นะครับ ย้อนหลัง ค้างมากเลยครับ เน็ตแย่มาก เนี่ยครับ ตอนแรกมันยังอยู่ที่อิโมบิเล่นะครับ เลี้ยงบอลอยู่ดีๆมันเข้าไปเลย โห เขาเปิดมาสวยมาก เร็ว โอ้โห แย่งได้พอดี แต่ไปเอาไม่ทันนะครับ ไปเอาบอลกลับไม่ทัน เขาเตะลูกเตะมุมมา แต่เขาเตะออกไปไหนอะครับ โอ้ ออกไปเลย งั้นเราเปิดมา มิลินโควิชซาวิช มงชงมาที่โอบาเมยัง โอบาเมยังมา อิโมบิเล่ อิโมบิเล่ ส่งมา เมอร์เทน เมอร์เทนได้ สวยงามมากครับเมอร์เทน2ประตูแล้วมีลุ้นแฮตทริกนะครับ มาดู replay กันดีกว่านะครับ ถ้าใครไม่รู้นะครับแฮตทริกคืออะไรนะครับ ก็คือแฮตทริกก็คือมีคนคนเดียวยิงได้3ประตูภายในเกมเดียวนะครับ นี่นะครับบอลมา เมอร์เทนเขาก็จับแล้วก็ยิง ตรงนี้เข้าไปเลยตรงนี้นะครับ สวยมาก ต่อนะครับ 2-0 นำไปแล้ว โอ้มิลินโควิชซาวิชสไลด์ไม่โดน เอาจอจินโยมาสไลด์ได้ จอจินโยเปิดมา อิโมบิเล่ส่งกลับมาก่อน มิลินโควิชซาวิช ส่งมา อิโมบิเล่ เมอร์เทน ยิงชนเสาเมอร์เทน แต่โอบาเมยังซ้ำเข้าไปก่อนครับ นำไปแล้ว 3-0 ดู replay อีกครั้งนะครับ ส่งมาเมอร์เทนดักได้แฮตทริก เตะไปชนเสา แต่ไม่เป็นไรโอบาเมยังซ้อนได้นะครับ ภาพค้างมากเลย น่าจะต้องย้ำเยอะๆ ไปต่อครับ อ้าว จบครึ่งแรกแล้ว โอเค จบครึ่งแรกพอดีนะครับ ไป เราต่อครึ่งหลังกันนะครับ เตะมาแล้ว ดิมาเรียยังไม่ได้ ดูเหมือนครึ่งหลังเขาจะบุกหนักเลยนะครับ อ๋อ แต่เขาไปเสียบอล จอร์จินโญ่ส่งกลับมาก่อน ฟันไดส่งมาก็ยังติด เปิดมา มิลินโควิชซาวิชมงได้ อิมโบมิเล่ เปิด โอ้โห เมอร์เทนโล่งๆคอยได้ โอ้ยังเตะไปติดเซฟ แล้วโอบาเมยังไม่ทันครับ แต่โฟฟาน่าเคลียร์ทิ้งออกไปก่อน แต่เปลี่ยนตัวเถอะครับ คันซิโล ทุ่มมาเวอร์ดี้ เวอร์ดี้ส่งมา เข้ามือโกพอดีเลยครับ โอ้โห โกรอพักหนึ่ง แล้วส่งมา อ้าว ส่งออกไปไหนครับ ส่งออกไปเองเลย ทีมนู้นเขาเปลี่ยนตัวบ้างนะครับ มา ดิมาเรีย เอา อ๋อ ยังได้ ส่งกลับมาเมอร์เทน เมอร์เทนขอประตู ติดเซฟนิดเดียวครับ เกือบได้แล้ว มาแล้วเอาโกออกมาบ้างนะครับ โกมาเตะมุม จอจินโย จอจินโยมอง อุ้ยติดเซฟครับ จอจินโย ครั้งแรกไม่ได้ เวอร์ดี้คนเดิมครับ เปิด ครั้งที่สอง อิโมบิเล่ ได้ครับ 4-0 จากชิรุอิโมบิเล่ มาดูใหม่นะครับ นี่นะครับอิมโมบิเล่โมงเข้าไปสวยมาก ถ้าภาพมันดีกว่านี้มันคงจะแบบเห็นได้ชัดมากเลยนะครับ แต่ขออภัยด้วย เอามาแล้ว เมอร์เทน ไปแล้ว พร้อมทันส่งกลับมาก่อนชิโรอิมโมบิเล่ส่งย้อนกลับมาเมอร์เทนเมอร์เทนต้องการแฮตทริกแฮตทริกได้ไหม ไม่ได้ อินซินเย่ส่งมา ชิโรอิมโมบิเล่โอ้โห ชนคานหรือชนเสานี่แหละ หลุดเลยครับ หลุดออกไปนิดเดียวจริงๆ อ้าวเขามีผู้เล่นบาดเจ็บ ดูเขาส่งมา อุ้ยเราเกือบแย่งได้ เราแย่งได้แล้วครับ ดิมาเรีย เมอร์เทน เมอร์เทนจะแฮตทริกครับ เมอร์เทนไปฟาว เขาไปฟาวเรานะครับ เราได้ลูกฟรีคิก อเล็กซิสซานเชส เปิดมาให้ดิมาเรีย โอ้ยโดนแย่งบอลนะครับ เขาเคลียร์ออกนะครับเอ้ย ไม่ออกครับ คันเซโลเล่นต่อเลยเวอร์ดี้วาเดียมาแล้ว โอ้โห แต่ว่าเสียบอลจนได้อีกแล้วนะครับ แต่เราก็แย่งกลับมาได้อยู่ดีนะครับ ไปเมอร์เทนไม่ได้ โอ้โห เขาจะได้แฮตทริกไหมเนี่ยครับ ไม่น่าได้แล้วครับ เวลาประมาณนี้ ดิมาเรียส่งเมอร์เทนไม่ได้จบครับ ไม่ได้แฮตทริกแน่ นี่แหละครับ หมดเวลา แต่เราก็ได้แชมเปี้ยนอยู่ดีนะครับ เพราะรอบนี้เป็นรอบ final นะครับ โอ้กัปตันทีมถือถ้วยแล้วนะครับ ไปเราไปรับรางวัลดีกว่านะครับ โอเค เรามาเล่นเกมสุดท้ายกันก็แล้วกันนะครับ แต่เราไปจัดการผู้เล่นก่อนนะครับ เผื่อมีใครจะลงได้ ลูกากูยังบาดเจ็บอยู่นะครับ โอเค กลับมาแล้วแข่งกับออสตาก็เลยกันเลยนะครับ โห ตอนนี้9องศานะครับ หมายถึงในเกมนะครับเอามาเราเริ่ม เมอร์เทนส่งมาดิมาเรีย ดิมาเรีย ดิมาเรีย โอ้โห เกือบ ดิมาเรียส่งมา อิมโมบิเล่ ยิงไม่ได้ สควโด เมชิส ส่งมาคันเดรวา เทอริเออร์ ไปแล้วเขาไปแล้วไม่ สไลด์ไม่โดนไม่เป็นไรดีมาเรียมงเอาแต่ก็ยังติดทุสเอคองอุ้ยเขามาแล้วน่ากลัวอุ้ยดีนะโกเรายังไว รับไม่ทัน มันเราส่งขวาก็แล้วกัน ส่งมาโอบาเมยังสวยโอ้ยจะไปติดเขาเนี่ย เทอริเออร์ไม่เป็นไรฟานไดมาช่วย โอบาเมยังเมอร์เทน ส่งมาดิมาเรีย เปิด ติดอีกแล้ว ซินเย่ยังได้อยู่ โอ้โห อินซอนซี่ลากส่งมาเทเรีย มิลินโควิชซาวิชแย่งได้แล้ว คันเซโลนะครับ โอบาเมยัง มิลินโควิชซาวิชเปิดมาอิมโมบิเล่ เลี้ยงหลบเปิด เมอร์เทน โมงมาไม่โดนอ้าวโอบาเมยังยังแดงแย่งอยู่ทุสเอของกลับมาแย่งได้ โหนาที 3-2 แล้วนะครับยังไม่มีประตูอะไรเกิดขึ้นเลยเอ้าแล้วเราไปฟาวเมอร์เทนโดนใบเหลืองครับ โอ้โห ไปเต้นต่อ มิลินโควิชซาวิช เอ็นซอนซี่แย่งอีกแล้ว เอาเราแย่งกลับมาได้คันเซโลเปิดเลย เปิดมาอิมโมบิเล่ ไม่ทันครับ เอามาสไลด์แย่งได้อยู่ ยังได้ อิมโมบิเล่ไปแล้ว โอ้อ้าวเราได้จุดโทษครับเขามาฟาวเรา เขาโดนใบเหลืองแล้ว มาเราไม่ เอากองหน้าหรอกเราเอาโกมายิงนะครับจะยิงได้ไหมเนี่ยมาเรายิงแถวนี้ก็แล้วกันนะครับ กดเขาติดเซฟแล้ว แย่งไม่ได้ครับเกือบได้ประตูแล้ว จบครึ่งแรกไปเลยครับ โอ้โหเกือบได้แล้วครับ มาต่อครึ่งหลังกันนะครับ ป้ายเตะเลยเอนซอนซี่ ส่งมามิลินโควิชซาวิชจะแย่งไม่ได้แต่ติดคันเซโลโอ้ยแย่งได้อยู่ เซโลส่งมาฟันได้เปิดโออิโมบิเล่เมอร์เทนเดะเสีย โอ้ยโอบาเมยังเกือบ เขาเปิดมาแล้วครับ ให้เทอเรีย มิงโควิชแย่งได้ ส่งมาโอบาเมยังเตะมา ให้อิโมบิเล่เปิดมาโอ้ยเกือบ ไม่เป็นไรยังแย่งได้โอ้แต่เรายังโดนแย่งมันซันซี่เลี้ยง ส่งมาเทอเรีย ยังติดเรา โอบาเมยังส่งมาโอ้ โมลีน่า ไปคันเซโลเปิดยาว โมงชงมาจับยาวครับ อินซอนซี่จอจินโยกไปแย่งได้ไปแล้ว ส่งมาอิโมบิเล่เมอร์เทนส่งมาดีมาเรียเดี๋ยวรอเปิด ไม่เปิดดีกว่าส่งมาให้อินซินเย่ โอ้โหเสียบอลจนได้แต่อินซินเย่แย่งได้ ติดอยู่ อินซินเย่เอาอีกแย่งอีก วนกลับมาส่งมาอิโมบิเล่โอ้โหติด เขาเคลียร์ออกไปเลยครับ ทุ่ม อ้าวเราเปลี่ยนดีมาเรียออกก่อนนะครับ มาซ่อนเปิดอิโมบิเล่โอ้ยติด โบกแล้วล้มด้วยครับ โอ้โหแล้วนาทีนี้เวลานี่แบบ80กว่าแล้วถ้าไม่ได้คงต้องต่อเวลา ถ้ายังเสมออยู่เพราะมันเป็น final นะครับ อุ้ยยังไปติดโกโหยังเซฟคันเซโลเปิดมาใหม่จอจินโย โอ้ยลอดขาไม่ได้ มาอีกแล้ว จอจินโยจอจิน มันให้เมอร์เทนส่งมา เข้ามือครับเอ้ยเมอร์เทนยิงเลยนี่นะ โจฮาร์ก็ขอ เลี้ยง เอาเวลาครับ น่าจะไม่ได้นะครับน่าจะต้องทดเวลา นั่นแหละครับ end of 90 minutes ต้องทดเวลานะครับ เขาเอาโมลีน่าออกแล้วนะครับ โอเค เอาเราแย่งได้แล้วซอนเฮงมิน ไปแล้วอิมโมบิเล่ จับแล้วเปิดมา โอบาเมยัง เตรียมตัวอ้าวเขาไปฟาวเราก่อนนะครับเขาไปผลักเราแต่เราไม่เห็น โมบิเล่เปิดมา โอ้โห corner kick โดนเซฟไว้ ไปเปิดเลยนะครับ เปิดแล้วเปิดมา เรียบร้อยครับอย่างนี้เราชนะชัวร์ชิรูอิโมบิเล่นะครับโมงเข้าไปแล้ว อย่างนี้เราชนะแล้วแหละครับ เพราะว่าเขาไม่ได้บุกเลยเราบุกอย่างเดียว นี่นะครับเปิดมาแล้วโมงตรงนี้ครับเข้าไปเลยสวยมาก และเป็น เวลาที่สำคัญด้วยครับ เล่นต่อนะครับเอนซอนซีส่งมาซิวา ส่งกลับมาที่โก โก ย้อนมา เอาบ้า เอาบ้า เปิดมาซอนฮึงมิน ได้บอล ได้บอลแล้ว ส่งมาอิมโมบิเล่ได้ไหม ได้ ยิงออกไปไหนครับ อุ้ยแล้วทดเวลา 5 นาทีเลยนะครับเนี่ย ส่งมาแย่งไม่ได้ก็จบแล้วครับ อ๋อ ยังไม่จบ ทดตั้ง 5 นาที ซอนเฮงมิน เปิดมา ทัน ทัน ไม่ล้ำหน้า ส่งมา โอบาเมยัง โดนตาข่ายนะครับ เข้าข้างโก เขาเปิดยาวมาจบครึ่งแรกของ Extra Time นะครับ มาต่อครึ่งหลังกันนะครับ ของ Extra Time เขาได้เตะก่อนเอนซอนซี่มาอีกแล้ว ทอริเออร์ เวอร์ดี้จะแย่งไม่ได้ คูตินโญ่ไม่ได้ ซิลวา อินซินเย่สไลด์สวย ส่งมา พรอมส์ อิโมบิเล่ ไป คูตินโญ่ คูตินโญ่ โอ้โห แล้วไปล้มอีก โอ้โห ฟานไดสไลด์สวย คูตินโญ่ส่งมา อิโมบิเล่ พรอมส์ พรอมส์ส่งมา โอบาเมยัง เตรียมตัวง้างไม่ได้ เอาเราไปฟาวเขาตอนไหนเนี่ยครับ เขาเตะมา ฟานไดมอง คูตินโญ่ได้ โอบาเมยัง ส่งมา พร้อมส์ พร้อมส์ พร้อมเลี้ยง ยิงติดคูตินโญ่ไม่ได้ โอบาเมยังโดนแย่ง โอ้โห เกือบได้ 2-0 โอ้จบเกมนะครับ เราชนะแล้ว นี่นะครับ ได้แชมป์กำลังเฮกันเลยนะครับ ตอนนี้ ชนะแล้วนะครับ โอ้โห แล้วยิงเข้านาที100เดียวพอดีเป๊ะเลยนะครับ ตอนนี้นักเตะก็ยังมีบาดเจ็บอยู่นะครับ ก็วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เราจะเริ่มต้นซีซั่นใหม่นะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว